ล้างปลาดุกยังไงให้ไม่เมือกไม่คาวเลยเบลได้ปลาดุกมาจากตลาดนะคะ คือคาวมากๆเลย ล้างก่อนหนึ่งน้ำนะคะ แล้วก็เอาน้ำออกค่ะ ใส่เกลือลงไปครึ่งถุง ตามด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ให้เมือกเขาออกไปแล้วก็เอาพวกไขมันต่างๆเนี่ยออกจากท้องปลาด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ล้างน้ำซ้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ แล้วก็ใส่แป้งมันลงไป สาม ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือค่ะ คลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากัน แช่ทิ้งไว้เลยนะคะ สิบถึงสิบห้า นาที ได้เวลาแล้วก็มาล้างกันเลยค่ะ ขยำขยำแบบนี้นะคะ บ้านไหนมีตะแกรงก็ทำเหมือนเบลได้เลยนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็เก็บใส่กล่องนำเข้าตู้เย็นได้เลย วิธีนี้ปลาดุกของเราจะไม่คาวเลยนะคะ ไปลองทำดูนะ